บทที่แปด บทสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติ อิสิปตเนมิขทาเยตัตระโขภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปัปพชิเตนะนะ เสวิตภาโยจายังกาเมสุกามะสุขันลิกานุโยโคหิโน คัมโมปชุนชะนิโกอนาลิโยอนัตถสันหิโตโยจายังอัตตกิละมะทานุโยโคทุโคอนาลิโย อนันถสันหิโกเอเต เตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมะ กตมาจัสสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณี ญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะ สังวัตติอะ ยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโขไสยะทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติอิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามะระนัมปิทุกขาโสกปะริเทวทุกขโม โท โทมนัสสุปายาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชัง นะ ระภติสัม ตัมปิทุกขัง สังขิเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนมภวิกา นันทิลา คะสหคตาตัตตระตัตตรา พินันทินีไสยทีทังกามาตัณหาภวตัณหาวิภาวตัณหาอิทังโคปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจัง โยตัสสาเยวตัณหายะอเสสวิลาคะนิโรโทจาโคปฏินิส สักโค มุตตา อนาละโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโค มัคโค ไสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทัง ทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติ เมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตพันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโย อริยสัจจังปะหีนันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสโรโทอริยสัจจัง สัจฉิกาตพันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกตันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธคามีคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวอุท ภิกขเวปุมเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตพันติเมภิกขเวปุมเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธ คามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุมเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจ สุเอวันติปริวัฏทัง วัตตังทวาทัสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสีเนวะ ตาวาหังภิกขเว สัทเทวเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมณะพัมมนิยา ปชายะสะเทวมนุสสายะมนุอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเว วันติปาริวัฏทังทวาทสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทสเทวะเกโลเกสมาละเกสพัมมะเกสัสสมณพัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญานันจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอากุปาเมวิมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิ ปุนัพพโวติอิทมะโวจะภควาอัตตมะนาปัญจวัคคียา ภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมันสมินจะปะนะไวยากาละ นัสสมิง พัญญมานี อายันมะโต อายัสมะโตโกนทัญญัสสะวิระชังวีตมะลังธัมมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมัง สัพพันตัง นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปริวัติตังอปปติวัติยังสมเนนะวาธัมมเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาธัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสาเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธัง สุตวาสุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงสุตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปาลนิมิตวะสวัตติเว เทวาสัทธมนุสสาเวสุงปาลนิมิตวะสวัตตินังเทวาสัทธัง สุตวาธัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเม สุง เอตัมภควตาภาลาณสียังอิสิปตเนมิขทาเยอนุตตรังธัมมจักขังปวัตติตังอัปปวัตติ ยังสมะเนนะวาธัมมะเนนะวา เทเวนะ วามาเลนะวาธัมมุนาวาเก นะจิ วาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะ เตนะมุมุตเตนะเยวะธัมมโลกาสัทโธ ภัพ อัพพุทคัญฉิอยัญจะ ทะสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปะมาโนจะโล ลาโลโอภาโสโลเก ปาตุระโหสิอติกันอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัฏฐโคภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกนทัญโยติอิติหิสังอายัสสมโตโกนทัญญสะอัญญาโกนทัญโย ตะเว วะนามังอโหตีสิ บทที่เก้า พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหีติ บทที่สิบเอ็ด สังขานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสปุคลานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุรังเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบสอง สักกัตตวา สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพทุกขาวูปสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนังโอทสัง โอสถังอุตตมังวรังปริลาหูปะสมานังธัมมเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพพยาวูปสะเมนตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวาสัพเพโลคาวูปสะเมนตุเต บทที่สิบสาม พระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธา เชตวามาลังสวาหะนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัตถเก เตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจนีสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธ สาลีสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโย ปิติ ภาคัสสมิง โมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทะลาหุโลกัสสโปจะมหานาโม อภาสุงวามะโสตะเกเกสโตปิ ทิพาคัสมิงสุริโยวะปะภังคะโล นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโล กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตะวาทโกโสไมหังวะทะเนนิจจังปฏิ ทาติ ปฏิทาสินะ กะโลปุณโณอังคุลิมาจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัจจะอิเมชตานะลาเตติละกามมะเสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินาสาวกาเอตาสีติมหาเถราจิตวัน โตชิโนสัสสา ชิโนรสาชลันตาสีลเตเจนะอังคะมังเกสุสันทิตา ละตะนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตา เมตตสุตตะกังชะคัญชัง ชะคัจชังปัจชโต อาสินอาสิวาเมอังคุลิมาละกังคันทโมละปะริตัญจะ อาตา นะติยะสุตตะกังอากาเสชะทะนังอาสิเสสาปากาละสันทิตาชินานานาวะละสังยุตตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวาอเสสาวินะยังยันตุอนันทชินะเตชะสาวะสโตเมสกิจเจติ สัทธาสัมพุทธปัป ปัญชเลชินะปัญชละมัชฌัมหิวะหาลันตังมหิตะเลสัทธาปาเลนตุมังสพเพเตมหาปุริ ลิสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักขังสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทถโวธัมมานุภาเวนะชิตา ลิสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาเวนะปาลิโตจารามิชินาปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมะพินิมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโครัสเสนมาลังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมะพิจุ ชิตะสัพพลติงโคลัมปนาละวะกะมะขะมะทัตทะยักขังขันตีสุทันทะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงคชวลังอติมัตตโพตังทาวคิจักมะสนีวะสุธาลุนันตังเมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตขัตขมติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาวะวันตังอธิภิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทะลังอิวะคัพพินียากิจจายะทุทวะจะนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะ นังอติอันทโพตังปัญญาปทีปะชะลิโต จิตวามุนินโต <coughs> ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันจะภุชะคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตเน ปุตเตนะเทระภุชะเคนะทะมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหิทิฏฐิ ภุชะเคนะสุทัตถหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิทธิป กาพิธานังญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอเตปิพุทธชยมังคะละอัฏฐคาถาโยวาจโนทินะทิเนสาละเตมะทัน ทีหิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมกขังสุขังอธิตไค ยะ อธิต อธิคะไมยะนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรนตวา ปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมัง คะลังชยันโตโพธิยามูเลสกายะ นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอะปะราชิตปัตลังเกสีเสปทาวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุ ปาภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุต โตจะสุยิทังธัมมจาริสุปทักขินังยายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขินาปทักขินา กัตตวานะละพันตเทปทักขิเน ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบห้า ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหาร วาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตถะ วิหารมัตถะเลเทลาจะมัชชา นวกาจะภิกขโวสาลานิกาทานปฏิ อุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวป ปาติกา นิยานิกังธัมมะวลังปจิตตะ เตสัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังธาตุจิรังสตัง ธัมโมธัมมัทธลาจะปุคคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหลักขะ ตุสัพสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุ นายามะ ธัมเม อริยปะเวทิเตปสันนา โหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวนฉันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวาจะสัตตานังสมิทัง เนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตะระชังอิ นิจจังลักขันติ ปุตตะลังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังลักขันตุสัพพทา บทที่สิบหกเทวาตาอุโยชนะคาถา ทุกขปตาจะนิทุกโขภยปตาจะนิพพยาโสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตัง ปุญญสัพพ ทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุ สัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภวานาภิ ละโต ละตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคะตา บทที่สิบเจ็ด สุมังคลคาถา โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขันพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมล้นด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ